จริงๆผมไม่กดดันตัวเองนะเพราะว่าผมเชื่อว่าที่ผมทำสิ่งต่างๆออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าคือผมไม่กดดันตัวเองผมแค่รู้สึกว่าเราควรจะใส่ใจกับงานพอเรื่องแบบว่าได้รับรางวัลมาแล้วกดดันอะไรเงี้ยไปทิ้งมันไปซะทิ้งความแบบดีใจได้วันแรกทิ้งมันไปก่อนแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำ
ค่ะจังหวะที่แบบประกาศว่าเป็นชื่อเรา
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์จริงๆ
ยังไง
ก็คือในหัวคือแบบยูฮูอยู่แต่ว่าคือ
เออ
act cool ไง
อ่า
แอคคูอ๋อแอคคูไว้ก่อน
เอ้ ย
รักษารักษารักษาภาพไว้ก่อน
โอเค
act cool ต้องเราเอ้ย
เออ
แต่ในใจ
แต่
เราจะต้อง
ก็คือ
ในใจคือตอนนั้นรู้สึกยังไง
แบบ
เออ
บ้างแบบ
ขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
จริงๆแบบอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยแหละเพราะว่า จริงๆรางวัลเนี้ยมันก็ได้มาเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีทีมงานมันมีแฟนคลับเนาะแล้วก็มีพี่ๆสื่อที่ช่วยแบบกระจายข่าว PR เรานะครับผมก็จริงๆที่การนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันครับผม
เออ
ครับผม
ความภูมิใจยังไงบ้างเป็นรางวัลแบบแห่งปี
โอ้มัน
ปีด้วยอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็นรางวัลหนึ่งที่ จริงๆเพราะว่า Guitar Mag เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็น artist เนาะมันมีความเป็นแบบ artist ทุกคนมาที่นี่แล้วก็เป็นแบบว่าโห real artist มากๆเพราะฉะนั้นการที่เราได้รับรางวัลนี้ก็ถือเป็นเกียรติเพราะจริงๆแค่อยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่เป็นโนมินีด้วยกันนะแต่ละคนแบบนนท์พีพี พี่เป๊ก บิลกินอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้โหทุกคนก็คือแบบสมควรกับรางวัลอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอย่างน้อยก็คือแบบเป็นเกียรติมากๆที่ได้รางวัลนี้
เหมือนเราก็สู้มาเยอะกว่าจะได้
จาก
กว่าจะมาถึงจุดนี้อะไร
มารางวัลนี้
ก็ผมเพิ่งเดบิวต์เมื่อ2
อย่างเงี้ย
ปีที่แล้วเองพี่
หรอ
ใช่จริงๆทุกอย่างต้องพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรือว่า งานภาพยนตร์ก็ตามเนาะที่กำลัง coming up แล้วก็โอ้โหมันมีหลายโปรเจกต์มากๆที่ยังบอกไม่ได้แต่ว่าก็คือกลางปีปลายปีก็จะมีมาให้ชมตลอดแล้วก็ เชื่อว่าเดี๋ยวเราเจอกันอีกหลายครั้งแน่นอน
เหมือนปีนี้เป็นปีของเราแบบหลาย ๆ อย่าง
คือเก็บทุกอย่างเลย
เจ
เก็บทุกด้าน
ผมก็จริงๆรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างไงมันก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยทำอันนี้แล้วนานๆแล้วรู้สึกว่ามันต้องไปโยนไปตัวเองไปหลายๆที่เพื่อที่แบบว่าเอา inspiration มาตรงนี้ต่อตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องแฟชั่นเพลงหนังบางทีก็ซีรีส์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบอยากจะโยนตัวเองไปแบบหลายๆที่จะได้ไม่รู้สึกว่าตันหรืออะไรเวลาเขียนเพลง
ถือเป็นปีทองของเราไหมคะได้ไหม
ผมว่าทุกปีเป็นปีที่ <laughs> เป็นปีที่ทองนะสำหรับเพราะรู้สึกว่า10 ปีที่ผ่านมามันทองในแบบของมัน
เมื่อกี้บอกเดบิวต์2 ปี
เฮ้ย
ไม่เนี่ยหมายถึงว่าในฐานะศิลปินในสองปี
โม้เลยอ่ะโทษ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  อุ้ยมันเจ็บมัน
อ่ะเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้จำไม่รู้พูด
แต่การเป็นการอยู่ใน
เจ็บ
อะไรไว้เนี่ย
วงการ
พูดดิ
พูดดิเออ
ครับผม
เออ
ก็รู้สึกว่าในแต่ละปีอ่ะเราพอมองกลับไปปุ๊บอ่ะมันมีเหตุผลของมันนะในทุกๆปีอ่ะมันมีด้านดีของมันด้านทองของมันอ่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้พอมองกลับไปรู้สึกว่าอ๋อเราได้อย่างตอนที่ผมแบบไม่ได้มีเงินมาทำ เพลงอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ได้ฝึกตัวเองในการทำต่างๆ produce เขียนเพลงไงเพราะว่าไม่มีเงินจ้างเขาไงมันก็เลยเหมือนอันนั้นก็เป็นถือเป็นปีทองในการพัฒนาตัวเอง
อ่า
ตัวนี้เป็นปีทองในแบบของตัวเองเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีทองในแบบที่เราได้ทำอะไรมากมายเลยแล้วก็คิดว่ามันจะต้องแบบมีอะไรให้สนุกไปอีกอ่ะ
คือมองให้มันบวกเพื่อที่จะได้ไม่ได้บั่นทอนตัวเอง
การ
ใช่ปลอบใจตัวเองนั่นแหละ
พอเราทำหลายๆสิ่งพร้อมกันอย่างเงี้ยเรากลัวเรื่องเวลาไหมแบบ
<laughs> พูดได้ดูดี ครับ
ไม่
มันจะไม่เต็มที่ทุกอันหรือเปล่า
อ๋ออันนั้นน่าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการ
เออจ้างมาแล้วเขารู้
แต่การโยนตัวเองไปในหลายๆสื่อในหลายๆสิ่งมันทำให้ตัวเองสับสนบ้างไหมเจฟเพราะว่าศาสตร์แต่ละด้านมันก็ต่างกันร้องเพลงก็เรื่องนึงละครก็เรื่องนึงซีรีส์ก็เรื่องนึงแฟชั่นก็อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่เหมือนการตัวเองไง
จริงๆมันผมว่าสำหรับผมอ่ะอันนี้มันแล้วแต่คนนะสำหรับผมคือผมสนุกตรงที่ว่าแบบพอดีเราทำเพลงเยอะเกินไปอ่ะเหมือนแบบว่าเราพยายาม เอาทุกอย่างมาใส่ตรงเนี้ยแล้วมันจะตัน ผมต้องโยนตัวเองไปตรงนู้นตรงนี้เพื่อที่จะได้ดึงเอา inspiration ตรงนั้นกลับมาอย่างเช่นว่าเราไปแสดงหนังใช่ไหมครับเราจะได้ไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราเราก็จะได้เก็บและ experience ในการเป็นคนเนี้ยแล้วก็เอาตรงนี้กลับมาเขียนเพลงเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า work สำหรับผมในการทำหลายๆอย่างพร้อมกันแต่เรามีทีมช่วยไงมันก็ง่ายอย่างทีม Studio On Saturn เงี้ยก็ทีมผมเองเงี้ยผมก็ทำทุกหน้าที่เหมือนกันทีมก็ทำทุกหน้าที่เหมือนกันเพราะว่าเรามีคนน้อยนะแต่ว่าเราก็อยากจะทำผลงานให้มันดี
แต่ตอนนี้พวกคุณหลายพูดถึง work life balance มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเจฟเองมี work life balance ไหมครับ
ก็มี work ครับผมมี life นะฮะแต่ unbalance นิดนึง <laughs> ผมรู้สึกว่า
อันตราย
work and life มันคือสิ่งเดียวกันสำหรับผมตอนนี้นะคือชีวิตผมคืองานเพราะว่าต่อให้มันพักผ่อนก็คิดเรื่องงานมันสนุกมากกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ต้องมาทำอ่ะมันเป็นงานที่เราแบบอยากสร้างสรรค์ต่างๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้สึกว่า เหนื่อยหรืออะไรใช่
แล้วตอนนี้เราตั้งรับกับหลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาพร้อมๆกันยังไงอะคะสถาน
ตั้งรับยากเลยพี่เอาจริงๆบอกตรงๆก็คือ ยัง <laughs> ไม่สามารถที่จะแบบระบุได้ว่าตัวเองรู้สึกไงเหตุการณ์มันไปเร็วกว่าความรู้สึกแล้วก็เราก็จะรู้สึกอยู่เสมอว่าเราควรจะรู้สึกไงกับเหตุการณ์ทุกอย่างดีแต่ว่าแค่ว่าเรา enjoy กับคนข้างหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่กับพี่ๆสื่อเงี้ยก็ enjoy ตรงเนี้ยเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเรารู้สึกยังไงอยู่เพราะฉะนั้นก็ enjoy กับข้างหน้าไปก่อนเพราะว่าสักวันนึงมันคงตามทันแหละแล้วเชื่อว่าคงมีความสุขคือจริงๆผมจะชอบแบบ คือผมจะเป็นคนที่ชอบสัตว์กับเด็ก มันจะมีความบริสุทธิ์ที่มันแบบบริสุทธิ์มากๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการได้เล่นกับน้องก็แบบวันนั้นรู้สึกว่าแบบ มันไปเติมความสดใส ในหัวใจของวัยรุ่นที่ใกล้อายุ30แล้วนะทรงผมเขาน่ารักมากเลยนะเอาจริงๆผมรู้สึกว่า เหมือนแบบก็โดนตกเหมือนกันนะรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็จริงๆถ้าในอนาคตก็อยากมีลูกสาวเหมือนกันนะเพราะน่ารักมาก
อ่า
แอบิเกลถือเป็น inspiration เพราะเราทำให้เราอยากเป็นลูกสาว
เออจริงๆก็อยากมีลูกสาวจริงๆรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักอะมันรู้สึกว่าเติมเต็มความแบบอบอุ่นในหัวใจอะไรเงี้ย
มี moment ที่เขาร้องเพลงให้เราฟังจนคุณแซวว่าเออร้องเพลงให้ศิลปินฟังเป็นไงคะมีแววเป็นนักร้องได้ไหมคะ
ก็อาจจะต้อง train นิดหนึ่งอาจจะต้อง train นิดหนึ่ง
แม่เขาก็เป็นนักร้องมาก่อน
อ๋อก็เชื่อว่าทำได้แน่นอนแต่ไป fashion week นี่ไปได้แน่นอน
เพราะอะไรเห็นแววยังไง
ดูจากลักษณะการล้มแล้ว
อ่า
มีทรงมีทรง
อ่า
ได้เหรอเราดูจากการล้มแล้วดูออกได้เลย
ครับผม ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
จะทำให้กลับมาได้
ครับผม
ประทับใจน้องยังไงบ้าง
คือผมชอบที่น้องไม่ร้องเลยไม่แบบอะไรนู่นนี่นั่นก็คือไม่ร้องก็คือนิ่งๆใช้ชีวิตมีความแบบไม่แคร์อะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีความเป็นตัวเองสูงดี
ตอนลง
แต่แบบเขาจะเลือกชูเป็นบางคนนะเขาจะแบบไม่ได้ให้
เออบางคนเขาไม่เอาเลย
อ๋อผม
ทุกคน
นะ
ไม่รู้
นะแล้วเราคือหนึ่งในนั้น
เจเกลเขาจะแบบมีเขา
อ๋อเห
น่ะ
จะมีจังหวะของเขาอะไรเงี้ยเราเป็นหนึ่งใน
รอครับ
เออรู้สึกแบบภูมิใจยังไงบ้าง
คนที่เจเกลเขา
เราเป็นโนมินีเหรอเราเป็นโนมิ
อยู่นิ่งได้
ใช
นี
เอ่ อ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะ ได้ถูกเลือกได้ถูกเลือกในตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นนะเห็นพี่อาย่าก็ยังไปเล่นกับน้องอยู่อะไรอ่ย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอ่ะเราก็พอมีทรงอ่ะเราก็อยู่กับน้องได้
ใช
อ่า
พี่เขาไม่เอา
เอาพีพีไม่เอา
เออเขา MVP เขา MVP เขา
ใช่เขาไม่เอาพีพี
MVP
นั่งดู MV พีพีไม่ดู
ก็ทำใจนะเว้ยพีพี
อ่า
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
ขอบใจเพื่อน
อะไรครับ
อยากบอกอะไรพีพีไหมคะ
พีพีก็พีต้องพยายามหน่อยอ่ะ
อ่า
พีพีต้องพยายามนิดนึง
แล้วเราพยายามยังไง
เออ
แล้วเราใช้วิธีแบบเข้า
อะไรนะครับ
เขาหา
หาน้องยังไง
ผมไม่ได้พยายามอะไรเลยน้องๆก็ล้มใส่เลย
เออ
พีพีก็อาจจะต้องแบบดูวิดีโอวิเคราะห์ว่าเราทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียงนิดนึงนะฮะ
คือเราขิงใส่เลย
อย่าไปดุเขานะพีพี
อ่า
แล้วถ้าพี่พีมาร้อง Baby Shark แข่งกับเราอะให้
อ่ะมาถึงเขา มีอะไรอีกไหม
อะไรนะครับ
เกลฟัง
อ๋อก็อาจต้องประชันเสียงกันหน่อยแต่จะไปไฟบอยใส่เขาก็ไม่ได้
อ่า
มัน too sexy
แล้ววันนั้นได้มีแบบนอกจาก moment ที่เห็นในที่โซเชียลมาแล้วมันยังมี moment อะไรที่เราประทับใจ
กับน้องเหรอ
ค่ะ
กับน้องจริงๆตอนแรกคือน้องเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็เดินไปเลยผมก็เฮ้ยหรือว่าเราไม่หน้าตาไม่เป็นมิตรอะไรเงี้ยแล้วสักวันนึงเขามานั่งรอ
ค่ะ
อย่างในที่เห็นในคลิปนั่นคือตอนหัวคลิปที่ยังไม่เกิดขึ้น
อ่า
อ่า
แล้วเขาว่าเอ้ยเราก็เลยแบบลงไปเล่นกับเขาแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าสนุกดีอะไรเงี้ย
แต่เหมือนจะแบบ
ตอนเขาขาอ่อนลงไปเราตกใจไหมคะ
อะไรครับ
ตอนที่เขาแบบล้มลงไปเราตกใจ
ตกใจตกใจเพราะว่าตรงนั้นมันอันตรายเหมือนกันนะถ้าตกแรงอะไรเงี้ย
ขอบเวทีอะไร
ใช่ใช่แล้วถ้าหัวมันไปอีกเฉียงอีกนิดนึงอาจจะอันตรายอะไรเงี้ยแต่ว่า grab ไปก่อนแต่ว่าน้องก็ล้มไปแล้วแหละแต่ก็ grab ไปทันนิดนึงแต่โอ้โหภูมิใจมากน้องไม่ร้องเลย
แฟนๆบอกว่าเป็น Baby Shark ที่เพราะมาก
เวอร์ชันที่พอมากอยากให้ลองให้ฟังหน่อย
อยากฟังอีกทีได้ไหม
อ๋อก็หวังว่าจะเป็นเพลงที่ทำให้พี่สื่อ หายเหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
ร้องเลยค่ะ
จากการ
อ่ะสักหน่อยดีสักหน่อยดี
นี่งานอะไรเนี่ย
เอาแบบลองให้น้องเกลฟัง
เหมือนตรงนี้เป็นน้องเกล
<coughs> Baby shark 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 na na baby shark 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 na baby shark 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 na na baby shark
หลับละความหลับละ
พอ
ก็ฝาก ติดตามผลงานซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับผม
จะไปอยู่ในริงโทนไหม
อย่างที่บอกคือ guest 2วันไม่เหมือนกัน พอ guest 2วันไม่เหมือนกันก็จะมีโชว์ที่ไม่เหมือนกันในแต่ละวัน แต่โชว์ทุกคนที่ออกมาเนี่ยเป็น guest เนี่ยคือทุกคนงงมากแน่นอนว่าเขาจะมาทำสิ่งนี้หรือผมจะทำสิ่งนี้หรอบนเวที เพราะฉะนั้นก็ รอติดตามดูครับผม
แต่อย่างแฟนเพลงของเราค่อนข้างคาดหวังคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเรายังไงครับว่า
ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เราจัดคอนเสิร์ต2วัน
อ่า
เพราะว่าแบบอย่างวันแรกหมดโซเอาไปอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้จัดอีกวันหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ การจะทำให้ energy มันคงไว้ แล้วมันแบบแตกต่างกันแล้วสนุกและแตกต่างกันก็ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูผมจะซ้อมเต็มที่
โชว์ 2 วันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ก็จะมีความแตกต่างกันเพราะว่า guest ไม่เหมือนกัน ใช่
ดีไซน์ยากไหมต้องเป็นอย่างนี้
ก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่พลหุยนะ <laughs> ก็อย่างทีมอะไรเงี้ยก็คุยกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่า song choice มากกว่าที่อยากจะให้มัน impact กับทุกคน
แต่ศิลปินไหวเนอะ2 วันติดกันเลยอ่ะ
ผมน่าจะไหวอยู่แล้วเออผมน่าจะไหวอยู่แล้ว ฮะ
อ๋อที่ผ่านมาเหลืออีกหลายประเทศ
จริงๆเราเพิ่งกลับมาจากมะนิลา แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้บินไปสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นเมืองสุดท้ายแล้วก่อน BKK เพราะฉะนั้นก็ ทำเต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็จริงๆ สิงคโปร์ก็โซเอาไปแล้วด้วยนะครับผมก็ ไปรับพลังกันตรงนั้นมาแล้วก็มาต่อที่กรุงเทพเลย